มีคนก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นตัวถ่วงของอาเซียนในขณะนี้เนี่ย โดยเฉพาะในช่วงรัฐมนตรีกษิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ย คุณเห็นด้วยไหมกับคำนี้
อ๋อ ผมไม่เห็นด้วยครับ ถ้าเป็นตัวถ่วงเนี่ยอาเซียนก็จะไม่มีแม่บทของเครือข่ายอาเซียน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอาเซียน Connectivity ถ้าประเทศไทยเป็นตัวถ่วงนะครับ ก็จะไม่มีคณะกรรมาธิการเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน ถ้าประเทศไทยเป็นตัวถ่วงนะครับ ก็จะไม่มีเรื่องการที่จะให้อาเซียนเนี่ยมีจุดศูนย์รวมอยู่ที่ประชาชน แล้วก็มีบทบาทนะครับของภาคประชาสังคม
คุณพูดนี้เอาใจรัฐมนตรีป่ะ
ไม่ได้เอาใจเพราะว่าคุณยังฟังไม่จบ เพราะประเด็นที่3เนี่ยผมคิดว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าในกรณีที่ให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาเราทำไม่ถึงดวงดาว นะครับ เราไปเร็วเกินไปเร็วเกินไป
ที่จะให้ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วม
ถูกต้องนี่แหละถ้าจะบอกว่าเราพลาดหรือว่าทำได้ไม่เต็มร้อยเนี่ยผมว่าอยู่ประเด็นนี้มากกว่า และไม่ใช่เป็นตัวถ่วง ถ้าเป็นตัวถ่วงหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณไปไหนไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ ตอนนี้คนไปดูว่า ตอนที่พัทยาเนี่ยเราไม่ได้จัดถือว่าเป็นตัวถ่วงขาดหายไป ตามจริงแล้วงานอาเซียนนี้นะครับ ไปตลอด เพียงแต่ว่าเวลามีประชุมเนี่ยผู้ใหญ่มาเจอกัน แล้วก็ตกลงกัน แต่งานทุกอย่างเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไป
คุณกวีคิดว่ามันไม่น่าขายหน้าเหรอ เราเชิญผู้นำต่างชาติมา รู้สึกว่าจะถึง10กว่าชาติด้วยซ้ำ
16
16 ชาติ แล้วก็ต้องแตกกระเจิงหมดขึ้นเครื่องบินขึ้นเฮลิคอปเตอร์โอ้โหมันน่าอายไหมแล้วก็อย่างนี้เนี่ยต่างชาติเขาจะรู้สึกไหมว่าเขาอุตส่าห์บินมาประเทศไทย
โอ้แน่นอน
แล้วก็ถูกเสื้อแดงทำลายที่อาเซียน ที่การประชุมที่พัทยา
ถ้าอาจารย์เนี่ยตั้งคำถามงั้นก็ต้องตอบว่าน่าอาย เพราะว่าคนเข้ามาประชุมเขารู้สึกผิดหวังมากกว่า คือผิดหวังในลักษณะที่ว่าเขาเตรียมการแล้วก็อยากจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ตกลงกันไว้แล้วเนี่ยนะครับดำเนินต่อไป แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ภายในประเทศไทยในช่วงนั้นเนี่ยไม่เอื้ออำนวย ก็เลยจะต้อง ยกไปการประชุมคราวหน้า ซึ่งก็มีผลออกมาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ ตกลงกัน 3-4 เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ
นั่นปีแรกของรัฐมนตรีเกษตรของรัฐบาลอภิสิทธิ์
ค่ะ
พอปีที่สอง ก็มีปัญหากับฮุนเซนมีปัญหา ก็คุณก็รู้ว่าในขณะนี้เราก็มีปัญหาเรื่องพรมแดนมีปัญหาเรื่องมีการชุมนุมข้างในมีการด่าพ่อล่อแม่ทั้งฮุนเซนทั้งรัฐมนตรีเกษตรข้างในอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะถือได้ไหมว่าไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาจะเป็นตัวถ่วงอาเซียน
ไม่หรอกครับ เพราะว่ามันมี2ประเด็นนะครับ คือ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นเรื่องของทวิภาคีนะครับอันนั้นประเด็นนั้นต้องชัดเจนก่อนนะครับประเด็นที่2เนี่ยถ้าจะลากลงมาสู่เวทีอาเซียนซึ่งตอนนี้เนี่ยมีความพยายามที่จะให้บทบาทอาเซียนมันอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะต้องให้ทวิภาคีตกลงกันก่อนเพราะอาเซียนเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อมเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะยิ่งกลไกในการแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างสมาชิกเนี่ยยังไม่มีใครนำเอามาใช้ นะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนไปเข้าใจว่าอาเซียนเนี่ยเข้ามาไกล่เกลี่ยอาเซียนยังไม่ถึงระดับนั้นด้วยซ้ำไปจะเห็นไหมครับว่าอินโดนีเซียก็ระมัดระวังมากเพราะว่าการเปิดปมให้อาเซียนเข้ามานี้ไม่ได้หมายความว่าอาเซียนทุกประเทศนะครับเห็นดีด้วย นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังมากอาเซียนเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีครับสิ่งที่ผมถามเมื่อสักครู่เนี่ยคิดว่าท่านรัฐมนตรีก็เคยได้ยินใช่ไหมครับ
มันก็ส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยนะฮะแต่ผมคิดว่าไอ้วิวัฒนาการทางการเมืองภายในของเรา นะฮะการมีส่วนร่วมการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แล้วก็บทบาทของสื่อแล้วก็ความรวดเร็วทางด้านเทคโนโลยีของสื่อโดยองค์รวม ไอ้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้โฉมหน้าของการเมืองไทย มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือว่า เหตุการณ์ที่พัทยานั้น ผู้นำทั้ง 15 ประเทศนะฮะแล้วไทยเป็นประเทศ 16 ตระหนักดีว่ารัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์ณจุดนั้นช่วงนั้นเนี่ย นะครับไม่ต้องการที่จะให้เกิดการเสียเลือดเนื้อ ก็หลีกเลี่ยงนะครับนะฮะหลีกเลี่ยงนะฮะเพื่อไม่ให้มีการปะทะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นสิ่งที่จะต้องทำให้เสร็จภายในชั่วโมง2ชั่วโมงคือการนำเอาผู้นำอาคันตุกะทั้งหลายนั้นออกไปจากที่ประชุม โดยเร็วที่สุด นะครับแล้วก็เขาก็เข้าใจว่า เราได้เพียรพยายามที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเขาคณะของเขาเนี่ยเป็นสำคัญ นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้อธิบายความเป็นมาเพราะว่าก่อนที่จะปิดการประชุมประมาณสักบ่ายโมงเนี่ย ผู้นำทั้งหมดนะฮะอาจจะเว้นเข้าใจว่าญี่ปุ่นยังออกมาจากโรงแรมไม่ได้แต่เราก็ได้อธิบายให้ฟัง และหลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านไป 3-4 ชั่วโมงแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีโอกาสพบ กับทั้งผู้นำจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นการเฉพาะเพื่อจะอธิบายความเป็นมา
จริงๆแล้วคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาคิดว่า รัฐบาลอภิสิทธิ์ และรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยน่าจะถอดใจหรือเปล่า
ก็คงจะคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าคงจะคิดว่าเรา
เมื่อทำลายการประชุมที่
ถูกครับ
เราเป็นประธานได้เนี่ย
ใช่ใช่ฮะผมคิดว่าเขาคงจะขายเราคิดว่าเราคงจะขายหน้าอับอาย แล้วก็ใจไม่สู้ ซะเสียแล้วนะฮะแต่ว่า
ครับ
ไอ้ความมุ่งมั่นในการจะทำอะไรที่มันถูกต้อง แล้วเราก็ยังเป็นรัฐบาลอยู่เราจะต้องรับผิดชอบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันทำให้เราสามารถที่จะฟันฝ่า ไปได้